เซียวฮงเป็นนักเรียนของสำนักที่มีชื่อเสียงในเรื่องกระบี่มังกรหยก เขาเป็นคนที่มีความสามารถและมีความกล้าหาญเหนือกว่าคนอื่นๆ วันนี้เขายืนอยู่ที่ทางเข้าสำนัก มองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆและความมืด เซียวฮงรู้ว่าการเดินทางของเขาเริ่มขึ้นแล้ว เขาต้องเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายในอนาคต แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถของเขา เขาเชื่อว่าเขาจะสามารถปกป้องสำนักนี้ได้ ในฉากนี้ เซียวฮงกำลังฝึกวิทยายุทธในป่าไผ่ การเคลื่อนไหวของเขานั้นเร็วและแม่นยำ เขามีความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะฝึกฝนจนสามารถใช้กระบี่มังกรหยกได้อย่างสมบูรณ์แบบ ป่าไผ่เป็นสถานที่ที่เงียบสงบและเต็มไปด้วยธรรมชาติ เซียวฮงรู้สึกว่าเขาสามารถเชื่อมต่อกับธรรมชาติและใช้พลังของมันในการฝึกฝนของเขา ตัวร้ายในเรื่องนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้เรื่องราวของเซียวฮงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและดราม่า เขาสวมเสื้อคลุมสีดำและมีแผนที่จะโจมตีสำนักของเซียวฮง เขามีความสามารถในการใช้วิทยายุทธที่ทรงพลัง และมีความมุ่งหมายที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ความมืดและความโหดเหี้ยมของตัวร้ายนี้ทำให้เซียวฮงต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ เซียวฮงได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ของเขา ผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์มากมาย อาจารย์เป็นคนชราแต่มีความสามารถในการใช้วิทยายุทธที่ไม่มีใครเทียบได้ เขาให้คำแนะนำและกำลังใจแก่เซียวฮงในการฝึกฝนและการเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึง เซียวฮงรู้สึกขอบคุณ และมีความหวังว่าเขาจะสามารถปกป้องสำนักได้ด้วยความสามารถและคำแนะนำของอาจารย์ การเผชิญหน้าระหว่างเสี่ยวหงและตัวร้ายเป็นฉากที่เต็มไปด้วยความดราม่าและความตื่นเต้น เสี่ยวหงใช้กระบี่มังกรหยกในการต่อสู้ เขาเคลื่อนไหวด้วยความเร็วและความแม่นยำ ตัวร้ายก็มีความสามารถที่ทรงพลัง และการต่อสู้ระหว่างทั้งสองนั้น เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความท้าทาย เสี่ยวหงรู้ว่า เขาต้องใช้ทุกสิ่งที่เขาเรียนรู้มาในการเอาชนะตัวร้ายและปกป้องสำนัก เซียวหงค้นพบวิทยายุทธใหม่ในการฝึกฝนของเขา ภายใต้สายน้ำตกที่เงียบสงบและเต็มไปด้วยพลังธรรมชาติ เขาสามารถเชื่อมต่อกับพลังของธรรมชาติ และใช้มันในการฝึกฝนวิทยายุทธใหม่ การฝึกฝนภายใต้สายน้ำตกทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสามารถและความกล้าหาญในการเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ เซียวหงรู้ว่าเขาสามารถใช้วิทยายุทธใหม่นี้ในการต่อสู้กับตัวร้ายได้ ตัวร้ายทำการโจมตีสำนักอย่างไม่คาดคิด การโจมตีนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความอันตราย สมาชิกของสำนักต้องเผชิญกับความท้าทายและความกลัว เซียวฮงรู้ว่าเขาต้องใช้ทุกสิ่งที่เขาเรียนรู้มาในการปกป้องสำนัก และเอาชนะตัวร้าย เขาใช้กระบี่มังกรหยก และวิทยายุทธใหม่ในการต่อสู้กับตัวร้าย และปกป้องสมาชิกของสำนักจากการโจมตีนี้ เซียวฮงยืนอยู่เหนือตัวร้ายที่ถูกเอาชนะ เขารู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการท้าทายที่ยิ่งใหญ่ และเขาสามารถเอาชนะมันได้ ด้วยความสามารถและความกล้าหาญของเขา เซียวฮงสามารถปกป้องสำนักและสมาชิกจากตัวร้ายได้สำเร็จ เขารู้สึกภาคภูมิใจและมีความหวังว่าเขาจะสามารถใช้วิทยายุทธของเขาในการปกป้องสำนักในอนาคต สมาชิกของสำนักฉลองการเอาชนะตัวร้ายของเสี่ยวหง ทุกคนรู้สึกดีใจและมีความหวังว่าเสี่ยวหงจะสามารถปกป้องสำนักในอนาคต การฉลองนี้เต็มไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ สมาชิกของสำนักรู้สึกว่าเสี่ยวหงเป็นฮีโร่และมีความสามารถในการใช้วิทยายุทธที่ไม่มีใครเทียบได้ เสี่ยวหงรู้สึกขอบคุณและมีความหวังว่าเขาจะสามารถใช้ความสามารถของเขาในการปกป้องสำนักในอนาคต ในฉากสุดท้าย เซียวหงยืนอยู่ใต้น้ำตกที่เขาฝึกฝนวิทยายุทธใหม่ เขาคิดถึงการเดินทางของเขา และการท้าทายที่เขาเผชิญมา เซียวหงรู้สึกว่าการเดินทางของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและดราม่า แต่ด้วยความสามารถและความกล้าหาญของเขา เขาสามารถเอาชนะตัวร้ายและปกป้องสำนักได้ เซียวหงรู้สึกภาคภูมิใจ และมีความหวังว่าเขาจะสามารถใช้วิทยายุทธของเขาในการปกป้องสำนักในอนาคต
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป